สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยครับ ผม ช่างนงอู่ช่างนงกันทรวิชัยมหาสารคาม ช่องที่ทำคลิปความรู้เกี่ยวกับการแก้ไขระบบไฟรถยนต์นะครับ หากท่านชื่นชอบในคลิป ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ทำคลิปดีๆมีสาระท่านได้รับชมครับ สำหรับวันนี้นะครับผมได้มาดูแลนะครับคัมรี่นะครับตัวนี้เป็นโฉมผู้นำนะครับมาด้วยการไฟ เอ ซี กระพริบนะครับ คอมแอร์ทำงานพักหนึ่งนะครับก็จะหยุดไปนะครับ แล้วไฟเกิดการกระพริบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับถ้าเกิด อาการกรณีนี้นะครับเราจะทำการแก้ไขนะครับ แบบไหนนะครับ เบื้องต้นลูกค้าได้แจ้งมาว่าเปลี่ยนคอมมานะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ครับนี่ก็เป็นคอม น่าจะเป็นคอมบิวมานะครับอ่ะนะครับ คอมไม่จับนะครับอ่ะ สาเหตุนะครับ สำหรับพวกคอมที่มีสายสามเส้นนะครับ โดยทั่วไปนะครับ นี่ครับก็จะมีนะครับ สายคอมแอร์นะครับเส้นสี ดำขาวนะครับ แล้วก็กาวนะครับแล้วก็ เส้นกลับไปกล่องอีกหนึ่งเส้นนะครับทำหน้าที่นะครับเมื่อคอมทำงานแล้วนะครับก็จะส่งสัญญาณกลับไปนะครับ ส่งสัญญาณพันกลับไปนะครับในกรณีที่ตูดคอมเสียนะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับในกรณีที่ตูดคอมเสียหรือใช้คอมไม่ตรงรุ่นนะครับเรามีวิธีการแก้ไขนะครับ ก็คือนะครับ เช็คดูนะครับ สายสองเส้นนะครับที่ ไม่ใช่สาย หน้าคัดนะครับสายตัวนับนะครับจะมีกาวเส้นหนึ่งนะครับ สีน้ำตาลจะเป็นกาวนะครับ สีน้ำตาลจะเป็นกาวนะครับ วิธีทำง่ายๆนะครับก็คือนะครับ เอาเส้นที่ไม่มีกาวนะครับ เป็นตัวนับกลับนะครับเส้นสีขาว น้ำเงินนะครับ รวมใส่หน้าคาร์ดคอมแอร์นะครับแล้วเรามาดูกันจะใช้งานได้ไหมครับ ตอนนี้นะครับ ผมจะทำการตัดสายไฟนะครับ ผมจะทำการตัดสายไฟนะครับ เส้นสี ขาว น้ำเงินครับไปใส่นะครับ สี ดำขาวซึ่งเป็นหน้าคัดคอมแอร์นะครับแล้วเรามาลองทดสอบดูกันครับคอมจะจับไหมนะครับ ทำงานคนเดียวนะครับ ครับเราก็จะตัดปอกแล้วก็ปัดกี้ใส่นะครับทดสอบลองดูนะครับ ตัวนี้ เราจะทำการปัดกีนะครับ เอาเส้นสีขาวน้ำเงินนะครับ ซึ่งเป็นเส้นนับกลับนะครับ มารวมกับคอมเลยนะครับ ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์เข้าไปเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ใช้ใช้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ
ตัวสีดำๆแม่
โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเสียบปลั๊กไปลองดูกันครับ ว่า เอ ซี จะหยุดกระพริบหรือเปล่านะครับ ในกรณีนะครับ ตูดคอมนะครับ ตัวนับย้อนกลับกล่องเสียนะครับ เราสามารถใช้กระแสไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ จาก เอ่อหน้าคาร์ดคอมแอร์นะครับ ตัดต่อเข้าไปได้นะครับ ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ กับพวกคอมพิวเตอร์นะครับ หรือคอมที่มีสายไฟสามเส้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูทดสอบดูกัน นี่ผมตัดเครื่องครับ เรามาดูไฟ เอ ซี นะ ปกติแล้วนะครับ หน้าคาร์ดคอมแอร์ทำงานปกตินะครับ สำหรับ การไฟ เอ ซี กระพริบนะครับพัดลมทำงาน คอมทำงานนะครับ เนื่องจากตูดคอมนะครับ ตัวนับ ย้อนกลับเสียนะครับ สามารถนะครับต่อนะครับ เส้นที่ไม่มีกาวนะครับ ไปใส่ไฟหน้าคาร์ดคอมแอร์นะครับ ไว้ใช้งานได้นะครับ ครับผม เรียบร้อยจบงานหวานเจี๊ยบครับผม